ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับเนี่ยซีคอนบางแคฮอลล์นะก็เขาจะมีงานคริสต์มาสนะมันแบบ เอ่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคมถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนู้นด้านใน อันนี้อาจจะต้องซื้อบัตรเข้าไปด้านในนะแต่ว่าเราเห็นด้านในอยู่นะเห็นไหม เล็กๆก็จะมีแบบว่าต้นคริสต์มาสอะไรก็ไปถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็จะมีร้านขายของอยู่บริเวณด้านข้างนะเดี๋ยวพาเดินดูนะพอดีว่าวันนี้เนี่ยมาเดินเล่นแถวนี้พอดีนะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูงานนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็ด้านรอบๆข้างน่าจะเป็นร้านขายของกินเนาะเดี๋ยวไปเดินดูกันดีกว่าใครสนใจก็มาที่ซีคอนบางแคได้นะครับจนถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นี่เลยด้านล่างของขายเยอะแยะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนอันนี้คือด้านบน ถ้าใครมาก็มาด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้นะครับมาลงที่สถานีภาษีเจริญนะหลังจากนั้นเดินเข้ามาด้านในได้เลยเพราะว่าออกประตูปุ๊บเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับห้างซีคอนบางแคโดยตรงเลยนะฮะอันนี้คนก็จะแบบว่ามาเดินเล่นกันแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งสินค้ามาเดินเล่นงานคริสต์มาสนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เนี่ยเป็นช่วงบ่ายๆแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูไปดูด้านล่างกันดีกว่า ดูอันนี้บรรยากาศของงานนะครับไม่มีร้านขายกระเป๋า ทางด้านนี้เป็นตุ๊กตาถักนะครับ มันน่ารักน่ารักเต็มเลยอ่ะ เป็นร้านตุ๊กตา นี่สามารถแบบ ช้อปปิ้งตุ๊กตาช้อปปิ้งกระเป๋าเริ่มต้น หกสิบบาท แต่นี่มีถังหูลู่ด้วยช็อกโกแลตดูไบ สี่สิบบาทสามไม้หนึ่งร้อยนะฮะมีแบบเคลือบช็อกเคลือบช็อกโกแลต candy ต่างๆนานา หรือว่าท่านนี้จะเป็นแบบลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้ง นี่จะพาเดินดูบรรยากาศนะก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกเยาวราชนะครับ เขาทำอยู่ด้านหน้าอันนี้ด้านข้าง หรือว่าจะเป็นแบบ เค้ก เอาพิซซ่าสิข้างบนเขาบอกว่าเค้กตักเกาหลีอ๋อนี่มันอยู่ด้านข้างมีพิซซ่าสามสิบห้าบาทสามชิ้นหนึ่งร้อยแล้วก็มีเค้กตักด้านนี้นะฮะ นี่น่ากินจังเลยเนาะ เค้กตักเค้กตักเกาหลีนี่ตักเป็นแบบอย่างนี้เลยพิซซ่าก็มีเค้กก็มีราคาชิ้นละห้าสิบเก้าบาทพิซซ่าเขาทำสดๆเลยนะทุกคน น่ารัก บัตเตอร์ครีมไม่เลี่ยนนุ่มละลายในปาก น่ากินมากเลยมีเค้กอันนี้ก็น่ากิน นี่ บรรยากาศร้านค้า อยู่ที่ซีคอนบางแคนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูทางร้านด้านนี้ มีอะไรอีก อ๋ออันนี้เป็นขนมของฝากนะครับ คุกกี้ร้อยยี่สิบกระเช้าเล็กหนึ่งร้อยบาท ปังกรอบหัวใจ ร้อยเก้าสิบ จัมโบ้สองร้อยเก้าสิบ ขนม อุ้ยชาไทย ชาไทยเย็นห้าสิบบาทชาไทยครีมชีสหกสิบชาไทยเกรดมาหกสิบห้าแล้วก็ชาไทย Slurpee โอ้แต่ชาไทย Slurpee หมดเนาะ มากินชาไทยกันได้นะทุกคน สมชายชาใต้นะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ด้านนี้เขาก็มีเป็นแบบโดนัทที่อร่อยที่สุดในกรุงเทพมาแล้ว โดนัทนะฮะ เนี่ยร้านชาของชาเขามีเป็นขวดด้วยนะสามขวดร้อย เดี๋ยวพอเดินดูฝั่งทางนี้ซิว่ามีเวลานี้แบบว่าคนเยอะนะเนี่ย นี่เป็นร้านขนมเหรอ อืม Happy Coin Happy Cheese Coin หกสิบเก้าบาทนะครับเริ่มต้นที่หกเก้า หกเก้าเจ็ดเก้าก็คือเป็นแบบ มีไส้นะ ไส้ original ไส้ rainbow หรือว่าจะเป็นไส้สังขยา ข้าวโพดชีสอะไรเงี้ย ด้านหน้าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ไง ร้านค้าเขา อันนี้เป็นผลไม้ เป็นน้ำปั่นนะครับทุกคน น้ำปั่นโมจิปั้นสดก็มี นี่ไง ด้านนี้เห็นไหมโมจิครีมชีส น่ากินจัง มุมถ่ายรูปก็เยอะนะก็จะมีแบบว่ามุมถ่ายรูปต่างๆนานา อืม อืมมุมนี้ซื้อตั๋ว ซื้อ ticket อยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อเป็นแบบ มาถ่ายรูปมา เดินเล่นได้นะ ตามหาซันต้าที่หายไป อ๋อด้านหลังน่าจะไม่มีอะไรแล้วปะหรือว่ามีอยู่ เดี๋ยวขอเดินดูกันอ๋อด้านหลังไม่มีแล้วเพราะว่า เหมือนเขามีแบบอยู่ด้านใน อันนี้ราคา บัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อสองท่านอ๋อบัตรราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองท่านเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาท เด็กสูงไม่เกินเก้าสิบเซนเข้าฟรีนะครับ มีที่เข้าแบบเยอะแยะเลย เอ๊ะค่าใครแบบมาเป็นครอบครัวนะก็คือเข้ามาปุ๊บเนี่ยมาซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลยซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บก็คือเดินเข้าไปด้านใน เนี่ยเขาจะมีแบบว่า ซันต้าต่างๆตามหาซันต้าที่หายไปไขปริศนาร่องรอยให้ครบทั้งสิบจุดหาทางออกจากเขาวงกต ประมาณนี้นะฮะ อ๋อเขาก็ต้องมีแบบร้านขายของกินก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็เป็นแบบร้านน่ากินเนาะก็จะเป็นแบบน้ำปั่นเป็นขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างพิซซ่าเค้กนี่ก็น่ากินนี่ไงขนมที่เราดูเมื่อกี้ มันจะเป็นเหรียญเหรียญเหมือนเขาทำให้หกสิบเก้าบาท หกเก้าหกเก้าหกเก้าเนี่ยเจ็ดเก้ามีแบบนูเทลล่าด้วยนะทุกคนน่าสนใจ ไป แต่ตอนนี้คืออยากกินอ่า พิซซ่ากับอยากกินขนมนี้ เดี๋ยวตอนนี้คือยังซื้อไม่ได้เพราะว่า มือถือติดอันนี้อยู่ มือถือติดตัดคลิปอยู่ อันนี้คือปล่อยมาแล้วประมาณอ่า สิบสองชั่วโมงนะฮะ เพิ่งได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือตอนเราต้องใช้มือถือในการสแกนไงเพราะตอนนี้คือแบบเงินสดเหมือนจะไม่ค่อยเหลือ <laughs> แล้วตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะ มันค้างมาแล้วอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสอง ชั่วโมงแล้วเพิ่งได้ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย ก็เลยแบบ เดี๋ยวเดินก่อน <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูกันอาจจะยังสแกนซื้อไม่ได้ไงตอนนี้ ในก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก อ่าประมาณนี้แหละเนี่ยอยากกินชาใต้แต่เหมือนจะมีเศษอยู่นะเดี๋ยวหาเศษกัน อืม หอมมากเลย ก๋วยเตี๋ยวหอมมาก ขนม เนี่ยก็ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับงานถ้าใครว่างๆเนี่ยก็ลองมาเดินเล่นที่บริเวณซีคอนบางแคได้นะฮะแต่ว่าถ้าจะเข้าไปด้านในเนี่ยอันนี้คือค่าค่าเข้าก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองคนสองร้อยห้าสิบนะครับแต่ว่าถ้าเด็กต่ำกว่าเก้าสิบก็คือเข้าฟรีนะครับ ไม่ใช่น้ำหนักนะหมายถึงความสูง <laughs> จะเข้าใจว่าน้ำหนักต่ำกว่าเก้าสิบเข้าฟรีไม่ใช่นะความสูงเนี่ยฮะกระเป๋ากระเป๋า